เฮ้ย เฮ้ย วายคู่ แตกดิ แตกดิดอกนี้ โอ้โห 9,400 bet 40ซื้อ 2,000 บาทแก้แค้นได้แล้วโว้ย ถอนไปเลย 11,000 อีถ้ามันต้องเจอแคทลี่ บอกแล้วว่าอย่าให้เอาจริง เล่น bet สูงเมื่อไหร่มึงโดนกูทุกดอกอีถ้ำอย่าบอกนะว่าฟรีมาอีกอ่ะ นี่หมุนไป40หมุนแล้วนะ คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มีข่าวร้ายแจ้งทราบ กลุ่มเก่าแคทลี่เป็นกลุ่มรวมยูทลูกค้าแคทลี่เอาไว้พูดคุยเกมแตกเอาไว้พูดคุยแจกเครดิตฟรีอะไรกันในกลุ่ม สมาชิก 700 กว่าคนปิวไปแล้ววันนี้เป็นที่เรียบร้อยไอ้แม่ย้อยเอ้ย กลุ่มสร้างมา 7-8 เดือนสมาชิก 700 กว่าคนปิวหายไปหมดเลยนะคะ ใครที่เป็นยูทเก่าแวะมาเห็นคลิปนี้ได้โปรดแจ้งทราบทุกคนกลุ่มใหม่แคทลี่สร้างแล้วนะคะ อย่าลืมเข้ากลุ่มใหม่กันด้วยทุกคนน้ำตาจะไหล กลุ่มใหม่แคทลี่ทุกคนอย่าลืมเข้ากลุ่มกันด้วยนะคะโอเคไหมสร้างไว้แล้วนะคะ สร้างไว้แล้วแจ้งทราบแจ้งทราบดึงลูกค้ากลับมาแจ้งทราบ <laughs> มาเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าเว้ยลิ้นมาหนุนแล้วนะคะ คุณวันนี้มี 3,000 สาวทำค่าย PG นะคะเว็บเมจิบูนะคะคัดเล่นเว็บเมจิบูเว็บเดียวทุกคนเติมเครดิตเว็บนี้ไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn นะคะ แล้วก็เว็บเมจิบูเกมในค่าย PG ขั้นต่ำเริ่มที่ bet 1ทุกคน ใครมีทุนน้อยนะคะตามหาเว็บที่มีค่าย PG ที่มี bet 1ตามมาได้เลยเว็บเมจิบูทุกคน5 บาท 10 บาท 50 ก็เติมได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีขั้นต่ำไม่ทำ turn โอเค ใครอยากตามเข้ากลุ่มใหม่กับสมัครลิงก์กับสมัครเว็บนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะไอ้เต้าอย่าลืมมากันด้วยนะคะมาแล้วมาเริ่มเล่นเกมเลยดีกว่าทุน 3,000 แก้แค้นอีถ้ำก่อนหน้านี้ ทุน 2,000 แม่งซื้อหมดตูดเลยไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย คลิปนี้จะมาแก้แค้นให้สะสมแก่ใจเลยนะคะ bet 40เลยคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของเดือนมกราที่คัดเล่น bet สูงมาก ปกติคัดจะเล่นแบบ safe safe ตัวเองค่อยๆไล่ bet ค่อยๆไล่ bet อะไรอย่างนี้แคทจะไม่ค่อยแบบว่ามาถึง bet 40หรือ bet 100อะน้อยคลิปมากที่แคทจะเล่น น้อยคลิปมากจริงๆที่แคทจะเล่น เพิ่งมีคลิปนี้นี่แหละคลิปแรกเลยของต้นปี 2566 เพราะว่าหัวร้อน เพราะว่าหัวร้อนทุกคนหัวร้อนของจริง หัวร้อนของจริงไม่ติงนัง 2,000 แคทลี่หายวับไปกับตา ซื้อ bet 40 2,000 บาท วันนี้ตอนกี่โมงวะตอนบ่าย ประมาณบ่าย 2:30กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนั่งปั่นสาวถ้ำเติมไป 2,000 bet 40เห็นมันไหลนอกพอได้ก็เลยซื้อแม่งเลย 2,000 ให้มา 300 กว่าบาทไอ้เหี้ยคลิปนี้ก็เลยเอามาแก้แค้น ทุน 3,000 จะยังไม่ซื้อนะคะแค่จะยังไม่ซื้อนะให้มันไหลนอกไปก่อนไหลนอกไปก่อนฉันโมโหแล้วอีตั้มเบยแคทลี่จะไม่ทนอีกต่อไป เพราะว่ามันจะต้องเจอแคทแน่ดูมันไหล ดูมันไหลดูมันไหล ไปกันต่อไปกันต่อ หัวร้อนจริงทุกคน เขียว โอ้โห bet 40ไหลนอก bet 40ไหลนอก มา1,600อยากลองซื้อว่ะทุกคน อยากลองซื้อว่ะ ทุน 3,000 bet 40ไหลนอก ซื้อ 2,000 ไปไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกอย่างมันต้องลอง ทุกอย่างมันต้องลอง เพราะว่ามันไหลนอกดี ถ้าไม้นี้ซื้อเกลือแบบตอนบ่ายอีก แคทเชื่อว่าแคทกลับมาไหลนอกได้ แคทเชื่อว่าแคทกลับมาไหลนอกได้อีกนะคะ แคทเชื่อมั่นในตนเอง ความเชื่อมั่นสูงนี้นั้น มันอาจจะเป็นภัยต่อแคทลี่ก็เป็นได้ แต่ถ้าหมดอีกนะรอบเนี้ยมึงโดนกูแน่อีถ้ำ bet 100เจอแน่ แคทไม่ยอมหรอก ดูมัน เนี่ย ความเหี้ยของมันคือแบบนี้ ซื้อ 2,000 ให้ 500นี่ไงความเหี้ยของมัน ไม่ให้หัวร้อนยังไงไหว ไม่ให้หัวร้อนยังไงไหวทุกคน ไปไหลนอกกันต่อ30หมุนพอเยอะไป เดี๋ยวมันสวบแคท เนี่ย โอ้โห โดนสวบไป 1,500 เช็ดเช่ มันโดนแคทแน่ หัวตอนนี้แคทแบบลุกเป็นไฟวาบวาบวาบ อีกนิดนึงนี่คือแบบหัวระเบิดได้ ร่างกายพร้อมปะทะสาวถ้ำมาก โอ้โห ไหลนอก มันเริ่มไม่ให้แคทละ มันเริ่มไม่ให้แคทละ เมื่อกี้ไหลนอกมาหลักพัน ตอนนี้เหลือหลักร้อยทุกคน เดี๋ยวแคทซื้อซ้ำไม้สอง ปิดโบซื้อ ไม้นี้จะตั้งใจซื้อละสัญญา ไม่ไหวอ่ะทุกคนดูดิ ดูดิ เอา ดูดิ เอา เอา สูบกูไปแล้วอีกหนึ่งรอบ อ่ะ อีก30หมุน มาเดี๋ยวแคทซื้อ ขอหาลายเกมสวยๆ หน้าเกมสวยๆก่อน ตัวทองเยอะๆเมื่อไหร่ จัดการมันเลย ตัวทองเยอะๆ แล้วก็วิธีข้างบนเยอะๆคำว่าเวข้างบนนะทุกคนเห็นไหม 1,500 เวนะอะไรนะ 4,500 เวนะ WAYS อู้ไหลนอกมา800ไม่พอ ไม่พอสำหรับการแก้แค้นมันต้องแตกมา 8-9 พันเว้ย อะไรวะ มันน้อยจังอะ อุ้ย หน้าทองอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หน้าทองอยู่3ตัวหน้าแดงอีก5เอาไหม ไม่เอาอะหาใหม่ หาใหม่ทุกอย่างต้องใช้เวลาแคทลี่ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาใจเย็นๆ โอ้โห 4,800 วิธี เฮ้ย 4,800 วิธีไม่เอา โอ้อะไรวะ จะแก้แค้นได้ไหมเนี่ยวันนี้ เฮ้ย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  12,000 12,500 วิธี แต่ตัวทองมันมีตัวเดียวอะดิทุกคนแต่วิธีมันเยอะมากเลยนะ โอ้ยลองสักตั้งวะถ้าให้500อีกนี่ทุบหลังเลยนะปิดโบซื้อไม้นี้ 2,000 บาท ไป ขอละขอละพี่ถ้ำนี่มันจะ6 โมงจะ1 ทุ่มแล้ว6 โมงจะ1 ทุ่มแล้ว มันไม่ใช่ตอนบ่ายเลิกเกลือดิ เลิกเกลือก่อนดิ เออไหลไป แก้แค้นสาวถ้ำให้จนได้แก้แค้นมันจนได้ ไปต่อไปต่อ1,200ไม่พอ ไม่พอได้ยินไหม แค้นนี้ต้องชำระ แค้นนี้ต้องชำระ โอ้โหกรอบทองรอเป็นวายจะไหลก็ไม่ไหล โอ้โห มาเปล่าเอ้า ให้มันได้อย่างนั้น ให้มันได้อย่างนั้นถูกต้องที่สุด ถูกต้องที่สุดแล้ว อย่าบอกนะเอ้าเชี่ย ฟรีโคตรเยอะ19หมุนคูณถึง30แน่มึงบอกแล้วว่าสาวถ้ามึงโดนกูแน่วันนี้จะเอาให้สาสมใจเลย ซื้อ 2,000 ตอนนี้ได้ทุนละทุกคนอีก19หมุน ยังไงก็ต้องแตกหมื่น ยังไงก็ต้องแตกหมื่นโว้ย อย่าหมุนทิ้งดิเอ้า เฮ้ยกำไร600เกินไปเปล่า30หมุนเนี่ยมึงเกินไป เนี่ยเออเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไง โอ้โห โอ้โหหมุนทิ้งเพื่อ free spin มาแล้วมึงหมุนทิ้งเพื่อ เฮ้ยฟรีแยะ มันมาให้แคทดีใจแล้วมันก็หมุนทิ้งหมดเลยท่านผู้ดู ถ้าแม่งไม่จ่ายนะมึงโดนกูแน่40หมุน คูณ22แล้วเนี่ยแค่ตัวแพงมาแค่4ตัว5ตัวยังไงก็ถึงหมื่น แต่มันหมุนทิ้งทุกคนดูมันหมุนทิ้งสิ ซื้อ 2,000 มันต้องได้ 6,000 7,000 แล้ว40กว่าหมุนเนี่ย ไม่ให้หัวร้อนยังไงไหวละเนี่ยดูนี่ดู โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย วายคู่ แตกดิ แตกดิดอกนี้ โอ้โห 9,400 bet 40ซื้อ 2,000 บาทแก้แค้นได้แล้วโว้ย ถอนไปเลย 11,000 อีถ้ามันต้องเจอแคทลี่ บอกแล้วว่าอย่าให้เอาจริง เล่น bet สูงเมื่อไหร่มึงโดนกูทุกดอกอีถ้ำอย่าบอกนะว่าฟรีมาอีกอ่ะ นี่หมุนไป40หมุนแล้วนะ เฮ้ย ถ้ามันบั๊กปะเนี่ย อีถ้ามันติดบั๊กปะเนี่ยทุกคน อีถ้ามันติดบั๊ก เฮ้ย ตอนบ่ายโคตรเกลือ ตอนนี้จ่ายโคตรดี โอ้โหกำไร 8,000 นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 คูณ36เยอะมาก โอ้โห 15,000โอ้โห อีก7หมุน 20,000 ถึงแน่นอน เออ อย่าให้หัวร้อน ถ้าหัวร้อนมันก็จะโดนแคทลี่แบบนี้แหละอีถ้ำโอ้โหนึกว่ามาอีก60หมุนซะแล้ว นึกว่าจะมาอีก60หมุนแน่ไอ้บ้า 17,000โคตรเยอะ ซื้อ 2,000กำไร 16,000มันต้องแบบนี้นะคะ โอ้ย อย่าลืมนะทุกคนเว็บเมซี่บูใครอยากลองตามได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะ เติมไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ไม่ต้องทำเคิร์นด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มใหม่แคทลี่กันด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ากลุ่มใหม่แคทลี่กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวยไม่หยุดไม่หย่อนเลยพี่ทำ สวยมากแค่นี้ชำระดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ